สวัสดีค่ะ พบกับครูวินักอนาคตจิตสัมผัสค่ะ Miracle of Success Day ที่ 68 นะคะ 68 แล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มีสายโทรเข้านะคะ <laughs> นะคะ Day ที่ 68 แล้วนะคะ มาไกลแล้วนะคะ มาไกลแล้ว ตั้งใจว่าจะไลฟ์นะคะ ไลฟ์ในของ ปาฏิหาริย์แห่งความสำเร็จนี้นะคะ 99 วันนะคะ ก็ 66 67 66 67 68 นะคะ Day ที่ 68 แล้วนะคะ เราจะคิดอย่างไรอยู่อย่างไรนะคะ ให้เราอยู่อย่างชาญฉลาดในโลกยุคใหม่อย่างไรนะคะ เรามา ส่งพลังงานดีๆด้วยกันนะคะ ทักทายอภิมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานะ ก็สวัสดีทักทายกันแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ว่าเราฝึกพลังจิตกันแล้วเราได้อะไรเกิดขึ้นในชีวิตของเราบ้าง ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับอะไรเราบ้างนะคะ มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะ ครูจะแบ่งปันนะคะว่า ในโลกยุคปัจจุบันนี้นะคะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ ถ้าเราอยากให้ชีวิตของเราเนี่ย ดำเนินไปอย่างมีความสุขนะคะ อย่างมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างชาญฉลาดในโลกยุคปัจจุบันแล้วก็โลกยุคใหม่ ที่เรา ต้องเผชิญอยู่นี้นะคะ เราก็ต้องฉลาดในเรื่องของพลังความคิดนะคะ ฉลาดในเรื่องของพลังความคิด ฉลาดที่จะรู้จัก ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ เอาศาสตร์ของพลังจิตใต้สำนึกนี่แหละค่ะ ไปใช้นะคะ ไปใช้แล้วก็ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องจริงๆ ด้วยใจเบาใจสบายนะคะ ใจเบาใจสบาย ให้รู้สึกมีความสุขในทุกสถานการณ์นะคะ เพราะว่า สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา มันมีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่แล้ว แต่ทำอย่างไรนะคะ ทำอย่างไรเราถึงจะอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดในโลกยุคใหม่ โลกนี้นะคะ โลกใบนี้น่าอยู่ โลกใบนี้สวยงาม โลกใบนี้อบอุ่น มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ครูพยายามพูดแบบนี้ อยากให้ทุกคนรู้ว่าในโลกของเราใบนี้ที่เราได้อยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ เราจะต้องดูแลโลกใบนี้ให้น่าอยู่ที่สุด ให้โลกใบนี้สวยงามที่สุด แล้วก็ให้ผู้คนในโลกใบนี้เป็นคนดีที่สุดใช่ไหมคะ นะคะ พอมันมีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะ มันก็จะทำให้เรา ไปกระทบจิตใจหลายๆท่านเลยล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกายจิตใจ หรือในเรื่องของสภาพ การเป็นอยู่เศรษฐกิจทุกๆอย่างนะคะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนะคะแต่เราจะทำยังไงเราจะเปลี่ยนสถานการณ์บางอย่างเนี่ยให้มันเป็นโอกาสทองของเราได้นะคะมันอยู่ที่ความคิดของเรานะคะมันอยู่ที่ความคิดของเราแล้วสิ่งที่เราจะโฟกัสว่านั่นมันคือเป้าหมายของเราต่อไปในวันข้างหน้าเราต้องทำอย่างไรกับชีวิตของเราเองนะคะนั่นคือเป้าหมายเราต้องโฟกัสถึงเป้าหมายที่เราจะต้องทำต่อนะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วเฮ้ยฉันจะหยุดแล้วแหละฉันไม่ทำอะไรต่อแล้วฉันไม่ทำอะไรเลยนะเกิดความกลัวเกิดความกลัวเกิดความเครียดนะคะเกิดความเครียดเกิดความกลัวไม่กล้าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำต่อนะคะชีวิตเราจะต้อง อยู่รู้จักอยู่เอาตัวรอดในทุกๆยุคนะคะในทุกยุคว่าเราจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะเราก็ปฏิบัติตามที่เขาแนะนำมาในสิ่งที่ถูกต้องนะคะถ้าด้านร่างกายก็ดูแลรักษาร่างกายของตัวเองให้สะอาดตั้งแต่ศีรษะจดเท้านะคะตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเลยจดเท้าของเราเลยนะคะถ้าเราอยู่ในสถานที่ ก็พยายามเลือกตัวเองอยู่ในพลังงานกลุ่มที่เป็นพลังงานบวกหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่มันอากาศถ่ายเทสะดวกนะคะอยู่ในสถานที่อากาศถ่ายเทสะดวก ครูจะบอกนะคะว่าอยู่กับพลังงานธรรมชาติอยู่กับ ธรรมชาติเนี่ยดีที่สุดนะคะอยู่ธรรมชาติดีที่สุดอยู่ในที่อุ่นอากาศดีนะคะอยู่ที่อุ่นอากาศดีอากาศถ่ายเทดีนะคะ คนสมัยแต่ก่อนนะเขาก็ไม่ได้มีแอร์เหมือนบ้านเรานะอันนี้ครูยกตัวอย่างเขาก็ไม่ได้มีแอร์นะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาก็อยู่กับธรรมชาติเนาะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับพลังงานแสงอาทิตย์อยู่กับพลังงานธรรมชาตินะคะเขาก็แข็งแรงดีนะคะพอถ้าเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยห้องแอร์ความเย็นความชื้นเนี่ยมันก็ต้องเก็บสะสม สิ่งที่อากาศมันก็ไม่ได้ถ่ายเทดีเหมือนกับ ที่อยู่กับพลังงานที่ได้รับแสงสว่าง หรืออยู่ในที่อุ่นๆนะคะแต่เราจะมีเทคนิคยังไงที่จะทำให้เราอยู่ทำงานในห้องแอร์ได้นะคะเราก็ต้องมีวัฒนธรรมที่ดีด้วยกันว่าเขารณรงค์อะไรบ้างเราก็ทำตามค่ะรณรงค์อะไรบ้างเราก็ทำตามแล้วก็ดูแลรักษาสะอาดความสะอาดร่างกายนะล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆกินอาหารปรุงสุกใหม่ๆใช้ช้อนกลางนะคะกินร้อนช้อนกลางนะคะแล้วก็ พยายามดูแลร่างกายตัวเองให้สะอาดตั้งแต่ศีรษะจนปลายเท้าเลยนะคะเวลากลับบ้านไปนะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสื้อผ้าที่ใส่แล้วคิดว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเนี้ยเราก็แช่นะคะแช่แล้วก็ซักตากเลยนะคะหรือว่าอาบน้ำบ่อยๆถ้าเราต้องไปสัมผัสอะไรล้างมือบ่อยๆนะคะเราก็ป้องกันตัวเองนะคะ ในเรื่องของด้านร่างกายนะเราก็โปรแกรมจิตให้ตัวเองนี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโปรแกรมจิตให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็ต้องดื่ม น้ำสะอาดดื่มน้ำที่มีเกลือแร่หรือดื่มน้ำที่ มันเป็นน้ำที่มีประโยชน์มากกว่าน้ำเมา <laughs> มากกว่าน้ำเมานะคะมากกว่าน้ำเมาก็คือ สรุปแล้วทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย อะไรที่มันเป็น อาหารหรือเป็นน้ำดื่มที่มันไม่เหมาะกับร่างกายเราก็ไม่ควรจะเอาเข้าไปเพราะเวลาที่เราเอาอาหารที่มีพลังงานดีๆเข้าไปร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะคะอาหารใดที่เรา ไม่เดี๋ยวนะครูขอขยับกล้องนิดนึงนะคะขออนุญาตนะคะแป๊บนึง อาหารไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปทานนะคะ ทุกกิจกรรมทุกอย่างเราก็ดำเนินไปตามปกติแต่เราก็ดูแลป้องกันตัวเองนะคะเพราะว่าครูทำงานอยู่ในสถานที่ทำงานเนี่ยมันก็มี หลายๆอย่างนะแต่ครูก็สามารถป้องกันตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องคำแนะนำที่ดีนะคะคำแนะนำที่ดีให้ไปว่าเราควรจะดูแลตัวเองยังไงในด้านร่างกายให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะส่วนในด้านจิตใจล่ะครูขาในด้านจิตใจเนี่ยอะไรก็ต่างๆที่มันเป็นอะไรล่ะโอกาสทองของเราอ่ะมันเป็นโอกาสทองมันเป็นเงินมันเป็นธุรกิจของเรามันเป็นเศรษฐกิจของเราอะค่ะนะคะเราก็ยังต้องโฟกัสต่อไปว่าเราจะวางแผนยังไงจะขายสินค้าอะไรจะทำอะไรให้เรามีรายได้ขึ้นมาเราจะไปติดต่อธุรกิจตรงไหนได้บ้างที่เราสามารถที่จะ ไปทำธุรกิจเราได้งานเราต้องเดินต่อแต่เราจะป้องกันตัวยังไงมันมีเทคนิคทุกอย่างเราก็ศึกษาเรียนรู้เพื่อเอาคำดีๆมาใช้แต่ว่าไม่ใช่ศึกษาเรียนรู้แล้วทำให้ตัวเองเกิดความกลัวไม่กล้าที่จะทำอะไรเลยนะคะ เหมือนอันนี้ครูแบ่งปันนะครูถือว่าแบ่งปันให้ฟังแล้วกันนะคะก็แนะนำถือว่าเป็นการแนะนำที่ดีแล้วกันนะคะ ครูจะเปลี่ยนสถานการณ์อะไรบางอย่างเหมือน มีลูกศิษย์นะ มีลูกศิษย์เพราะครูเคยบอกว่าให้ส่งแต่พลังงานดีๆมานะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือมาส่งตัวนะ เรื่องอะไรที่มันผ่านๆไปแล้วให้ลืมมันซะให้โฟกัสในเรื่องอนาคตให้โฟกัสสิ่งที่เป็นเป้าหมายพลังงานดีๆสิ่งดีๆความโชคดีจะเข้ามาหาเรานะคะครูก็บอกไปแบบนั้น ส่งข่าวมาให้ครู <laughs> ส่งข่าวสถานการณ์บ้านเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งมาให้ครูส่งมาให้ครู ครูรู้ครูรู้ครูรู้ครูได้ยินทุกอย่างนะคะครูก็ต้องลบออกนะเพราะครูไม่อยากให้ลูกศิษย์ของครูนะโฟกัสนะก็บอกว่าเดี๋ยวครูขอลบออกนะเพราะว่าเราก็ส่งแต่พลังงานดีๆมานะคะเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างเนี่ยตัวครูเองมีความสุขดีแล้วครูกำลังฝึกโปรแกรมจิตแล้วอยู่ๆมีคนส่งแบบนี้มาถ้าเป็นความรู้สึกของเราล่ะถ้าเขาส่งเป็นพลังงานดีมาเราจะรู้สึก happy ด้วยไหม happy ถ้าเขาส่งแบบนี้มาเราจะรู้สึกไงเกิดความเครียดด้วยแล้วถ้าเป็นจังหวะที่ส่งไปให้พ่อกับแม่พ่อกับแม่ก็ซึ่งท่านก็อายุมากแล้วอ่ะ หัวใจการทำงานของท่านอ่ะ ก็มีกำลังพอที่ประทังชีวิตกันอยู่ไปได้ใช่ไหมคะ แล้วส่งไปท่านจะเกิดความเครียดขนาดไหนนะคะท่านจะเกิดความเครียดขนาดไหนความดันท่านจะขึ้นไหมในขณะที่ท่านเป็นความดันอยู่เอาส่ง แต่พลังงานเหล่านี้ไปให้กับคุณพ่อคุณแม่เครียดไหมขนาดท่านอยู่กับบ้านอยู่กับธรรมชาติแล้วส่งข้อความนี้ไปให้ท่านท่านรู้สึกยังไง นะคะ <laughs> ท่านรู้สึกยังไงถามตัวเองถามตัวเองแม้แต่ถ้าเป็นเราถ้ามีคนอัดข้อมูลมาให้เราแบบนี้ ใจของเรารู้สึกยังไงนะคะใจของเรารู้สึกยังไงแต่ เราฉลาดเราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ให้มันเป็นสิ่งที่ ไม่ให้มันดีขึ้นเราให้มันรวยขึ้นให้มันแฮปปี้ขึ้นครูก็สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะเศรษฐีทุกท่านเลยเศรษฐี900,000 ล้าน 900,000 สุข <laughs> สวัสดีทักทายทุกท่านเลยนะคะข้อความเลื่อนๆขึ้นไปนะไลฟ์ของครูได้มีคนเข้ามาติดตามเป็นหลายๆพันล้านคน โปรแกรมจิตไป <laughs> นะคะ ก็ ในที่ทำงานนะตอนนี้ บางท่านไม่เคยความดันสูงเลยนะคะบางท่านไม่เคยความดันสูงเลยอยู่ๆความดันปรี๊ดขึ้นมา สอบถามไปแล้วนะคะ เครียดนะคะเครียดกับสิ่งที่หนึ่ง เครียดกับสิ่งที่หนึ่งลูกโทรมาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นรู้สึกเครียดตามเลยเปิดดูละครช่องไหนก็ละครอันนี้ก็เครียดเปิดดูข่าวตรงนี้ก็เครียดอันนี้ก็เครียดความดันปกติความดันดีแล้วมันปรี๊ดสูงขึ้นมาต้องมาให้ยาเอาให้ลง สอบถามไปก็คือช่วงที่พักรักษาตัวเนี่ยช่วงที่พักรักษาตัวที่กำลังต้องการพลังงานดีๆอะค่ะ <laughs> แล้วก็ไปรับข้อมูลเหล่านี้มามันก็เสริมค่ะ เกิดแรงเสริมค่ะแรงเสริมที่ทำให้ ความดันขึ้นนะให้ความดันขึ้นเกิดภาวะสเตรสในร่างกายของเราเกิดภาวะเครียดในร่างกายของเราแทนที่เขาจะฟื้นฟูร่างกายของตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ <laughs> ต้องมาปรับในด้านของจิตวิญญาณจิตใจกันอีกนะคะต้องมาปรับกันใหม่ว่าใจเบาใจสบาย นะคะ ให้สวดมนต์ต้องดึงจิตของแกมาอยู่กับการสวดมนต์นะคนมีบุญของกูขานะสวดมนต์ดีกว่านะสวดมนต์ทำบุญคิดว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำบุญใส่บาตรพระเนี่ยจะเตรียมอาหารอะไรไปใส่บาตรดีกว่านะเอ๊ะเราจะฝากลูกเอาอะไรไปถวายพระดีเอ๊ะเราจะทำสังฆทานอะไรดีคิดถึงสิ่งที่เป็นบุญดีกว่านะคุณป้าขาคุณยายขาคุณตาขานะคะ คิดถึงแต่สิ่งดีๆสวดมนต์แล้วอธิษฐานจิตให้ลูกเขาโชคดีให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะคะคุณป้าขาคุณตาขาคุณยายขานะคะเนี่ยค่ะนะคะคำแนะนำพอเราปรับเขาเริ่มมาเขาเริ่มเปลี่ยน คุณป้าขาช่วงนี้ ลองนะคะวันนี้นะคะวันนี้ลองสวดมนต์นะคะ แล้วอาจจะไม่ต้องเปิดดูรายการอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นรายการที่ทำให้คุณป้าเครียดนะคุณป้าลองค่ะแค่1วันลองนะคะพอเขาลองนะใน1วันเนี่ยความดันมันเริ่มลงมาเองเลยนะคะมันลงมาเองโดยอัตโนมัตินะคะ เหมือนเวลาที่เราจะมีการวัดความดันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว ความดันมันจะเริ่มลงเพราะมันมีแรงกระตุ้นไงคะแรงกระตุ้นที่ทำให้ความดันขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าใครที่พ่อกับแม่มีภาวะเกี่ยวกับเรื่องหัวใจอยู่แล้วหรือความดันอยู่แล้วนะมันจะก็เป็นแรงเสริมขึ้นไปให้เขามีภาวะสเตรสขึ้นมาในร่างกายอีกมันก็จะส่งผลถึงด้านร่างกายจิตใจของผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่แม้กระทั่งตัวเราเองเป็นคนที่ปกติธรรมดาที่ไม่ได้ต้องพักฟื้นร่างกายหรือว่าไม่ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ ตัวเราเองก็ยังรู้สึกเครียดแล้วในจังหวะที่คนที่เขากำลังต้องการฟื้นฟูร่างกายถ้าเราเอาข้อมูลแบบนี้ไปใส่ให้เขาอะเขาก็ยัง มีปฏิกิริยาบางอย่างที่มันต้านอยู่ในตัวของเขาเองนะ เวลาที่เราทำให้จิตเขาสงบกายของเขาก็จะสงบด้วยนะคะพอจิตสบายจิตสบายกายก็สงบ จิตสงบกายสงบนะคะก็จะเกิดความสุขทางกายและใจนะคะอันนี้ครูค้นพบคุณพบจากการที่ครูได้ดูแลคนมีบุญของครูในงานประจำไปด้วยครูก็ค้นพบในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างว่าเฮ้ยมันมีแรงกระตุ้นแบบนี้แบบนี้นะ สิ่งแวดล้อมแบบนี้นะบางทีอะโลกยุคใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นไลน์เป็นไลน์หรือว่าเป็นข่าวสารอะไรต่างๆนี่มันเร็วนะคะมันเร็วแล้วเราบางทีอ่ะผู้สูงอายุหรือว่า คนที่เครียดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะปรับตัวไม่ทันนะคะแล้วจังหวะแบบนี้ครูเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็นสถานการณ์ทองสถานการณ์เงินล้านแบบไหนนะเวลาใครส่งมาให้ครูนะครูก็จะส่งพลังงานดีๆบอกไปว่าส่งแต่สิ่งดีๆมานะชีวิตของเราก็จะดีขึ้นนะคะแล้วครูก็จะขออนุญาตก็คือครูอาจจะลบทิ้งเพราะครูไม่อยากให้ลูกศิษย์ของครูเนี่ยปักหมุดไว้นะคะหรือครูก็ไม่อยากให้มันขึ้นมาในไลน์หรือว่าเปิดมาทีไรก็จะเจอแต่สิ่งแบบนี้ครูก็จะ delete ออกนะคะแล้วก็ ครูก็จะแปลโปรแกรมจิตว่าโอ้โห วันนี้นะมีแต่คนส่งเงินล้านมาให้ฉันเลยแม้ว่ามันจะเป็นภาพอะไรก็แล้วแต่แต่ในความคิดของครูและจินตนาการของครูครูแปลให้มันเป็นภาพเงินแปลให้มันเป็นภาพความสุขความสำเร็จโอ้โหมีแต่คนส่งเงินล้านมาให้ฉันเลยโอ้โหมีแต่คนส่งเงินมาให้ฉันมีแต่คนส่งสิ่งดีๆมาให้ฉันดูสิเงินล้านเข้ามาอีกแล้วเงินล้านเข้ามาอีกแล้วครูโปรแกรมอย่างนี้ให้จิตใต้สำนึกของครูได้ยินนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ครูโปรแกรมจิตแบบนี้แหละอุ้ยฉันโชคดีฉันสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูสิมีแต่คนส่งเงินล้านมาให้ฉันเลยส่งเงินล้านมาให้ฉันเลยพอครูโปรแกรมจิตอย่างนี้ก็มีลูกศิษย์น่ะเขาก็ส่งภาพเงินส่งภาพสิ่งดีๆมาให้ครูเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนสถานการณ์อะไรบางอย่างให้มันเกิดความสุขขึ้นมาได้แล้วก็ คำพูดของเรามันเริ่มศักดิ์สิทธิ์เฮ้ย มันเริ่มเปลี่ยนแปลงละเนี่ยวันสองวันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วจากที่เราโฟกัสไงว่าเราโฟกัสว่าจะมีแต่คนส่งเงินมาให้มีแต่คนส่งสิ่งดีๆมาให้เราเราเริ่มโฟกัสแบบนี้แล้วไงคะนะส่งมาแล้วก็ กรี๊ดเริ่มกรี๊ดเริ่มความรู้สึกว่ากรี๊ดและกรี๊ดและรู้สึกดีใจแล้วรู้สึกเว่อร์ขึ้นมาแล้ว <laughs> รู้สึกรวยเว่อร์ขึ้นมาแล้วนะคะก็ แล้วมันก็มีอาการขนลุกขึ้นมาเป็นทีๆพอมีอาการแบบนี้เรารู้สึกเลยจิตใต้สำนึกเราเนี่ยปลื้มปิติยินดีในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแน่ๆเราคิดว่าเราต้องโชคดีแน่ๆนะคะลูกศิษย์ก็ เริ่มสมัครเข้ามาเรียนในวันที่ 21 มีนานะคะร่วมทำบุญค่าอาหารค่าห้องสัมมนาครูก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันว่าเราจะมาใช้เทคนิคยังไงที่ให้เราอยู่ ในโลกใบนี้อย่างชาญฉลาดได้และมีความสุขแล้วก็มีชีวิตที่มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะได้ในทุกๆวันนะคะก็เวลาที่เราเดินทางนะเราก็อาจจะมีแมสปิดปากเวลาเราเดินทางมานะคะ พกมาติดมานะคะก็ ก่อนหน้านั้นครูก็เป็นคนที่พกแมสติดตัวอยู่แล้วนะคะเวลาขึ้นรถโดยสารเวลานั่งรถตู้หรือว่าเวลานั่งเครื่องครูเป็นคนที่พกแมสติดตัวอยู่แล้วหนึ่งมันก็กันฝุ่นได้กันเราไปไอจามให้คนอื่นได้หรือเวลาที่เรารู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนแอหรือเปล่าหรือร่างกายเราต้องการความแข็งแรงขึ้นมาเนี่ยเราก็อาจจะต้องเซฟตัวเองมันช่วยให้หนึ่งพวกฝุ่นพวกอากาศหรือพวกมลพิษอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าจมูกเรานะคะหรือว่าพวกเชื้อต่างๆมันก็จะไม่ได้กระเด็นโดนเราเต็มที่มันก็ได้ป้องกันได้ส่วนหนึ่งเราก็ต้องรักษาดูแลตัวเองให้ดีในโลกปัจจุบันนี้นะคะมันเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นทุกอย่างมันต้องดีขึ้นทุกอย่างมันต้องเป็นไปได้นะคะเราก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีนะคะ นั่นแหละเอาคำแนะนำดีๆมาใช้นะคะโฟกัสแต่คำแนะนำดีๆ นะคะแล้วก็ครูก็พูดไปแบบนี้นะพูดไปแบบเหมือนพยายามโปรแกรมจิตในเป้าหมายของตัวเองอยู่ว่าตัวเองโชคดีตัวเองโชคดีเรื่องเงินเรื่องทองตัวเองโชคดีเรื่องธุรกิจการงานโชคดีในเรื่องกัลยาณมิตรที่ดีอย่างเงี้ยค่ะครูก็พูดพูดไปนะแล้วก็ยังโปรแกรมจิตตัวเองเคาะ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 ตลอดเลยเคาะ EFT เคาะ FT พูดหน้ากระจกนะแล้วก็ฝึกจินตนาการนะคะฝึกจินตนาการแล้วก็ฝึกจินตนาการในทุกเป้าหมายนะว่าเราจะต้องได้ไปร่วมสวดมนต์กับหลวงตานะก็นั่งและนั่งกรรมฐานหลับตาเห็นตัวเองอยู่ในงาน ไปสวดมนต์กับหลวงตาแล้วนะคะนั่งหลับตาว่าตัวเองเนี่ย จะได้เดินทางไปในที่ที่ตัวเองต้องการไปแล้วนะคะแล้วก็นั่งหลับตาว่าตัวเองนะอุ้มเงินนั่งนับเงินเป็นก้อนๆแล้วก็นั่งหลับตาเห็นตัวเองกระโดดโลดเต้นโชคดีว่าถูกลอตเตอรี่นะคะก็งวดที่แล้วก็ได้มานะเป็น98นะคะ98 12 ล้าน <laughs> นะคะก็ได้98มา12ล้านนะต้องพูดว่า98ใน12ล้านใครจะรู้กับเราจิตใต้สำนึกเขาเก็บไปแล้วอะว่าโชคดีโชคดี12ล้านถูกไหมถูกค่ะถูกรวยโชคดี <laughs> ก็ต้องพูดคำแบบนี้ให้กับตัวเองให้จิตใต้สำนึกของตัวเองได้ยินก็พูดตลอดนะพูดตลอดในสถานการณ์แบบนี้ก็ยังพูดตลอดว่าตัวเองเป็นคนโชคดีตัวเองถูกลอตเตอรี่ตัวเองถูกสลากธกส.ถูกรางวัลใหญ่ๆลุ้นโชคลุ้นดวงทั่วโลกทั่วจักรวาลก็ยังถูกอยู่แล้วก็มีเงินล้านทุกสกุลเงินเข้าบัญชีของตัวเองเห็นไหมคะก็มีลูกศิษย์นะอยู่ไกลแค่ไหนอยู่เยอรมันอยู่ที่อื่นนะก็ยังส่งเงินมาร่วมบุญกับเรานะส่งเงินมาร่วมบุญส่งเงินมาช่วยเกี่ยวกับเรื่องการทำ เอกสารบทสวดมนต์ที่ครูวิทำน่ะก็ร่วมบุญเขาร่วมบุญเป็นเงินเขาอยู่ไกลแค่ไหนเขาคิดถึงเรื่องบุญเขาก็โอนเงินมานะคะเขาก็หาวิธีการว่าเขาจะส่งเงินมาให้ครูวิยังไงนั่นเห็นไหมเงินทุกสกุลเงินก็จะเข้าบัญชีของครูวิแล้วครูวิก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปต่อยอดบุญนะคะเราก็คิดแบบนี้ค่ะเป็นความโชคดีแล้วเราจะมีความสุขมีรอยยิ้มทุกวันเราจะต้องโฟกัสค่ะใช้สมองของเราเชื่อมกับจิตของเราเนี่ยค่ะสมองนะคะสมองความคิดและสมองของเราเนี่ยเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของเราเพราะว่าจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเขามีพลังมากนะคะ 93% ถึง 95% เลยนะคะจิตสำนึกเรามีพลังแค่ 5-7% เท่านั้นดังนั้นถ้าคุณดึงยักษ์ใหญ่ในตัวของคุณนะพลังวิเศษในตัวของคุณมาใช้อะชีวิตของคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งหน่อยสิ่งเล็กสิ่งน้อย ก็จะทยอยเป็นสิ่งดีๆมาเข้ามาในชีวิตของเราค่อยๆค่อยๆเข้ามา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 เรื่อยๆนะคะเราต้องฝึกอย่างต่อเนื่องฝึกอย่างต่อเนื่องด้วยใจเบาใจสบายด้วยความสุขที่มีรอยยิ้มและมีความสุขนะให้มันอารมณ์ดีๆอ่ะไม่ว่าสถานการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเวลาที่ฉันพักอยู่บ้านหรือว่าฉันอยู่กับตัวเองเนี่ยฉันกรี๊ดได้ฉันยิ้มได้ฉันหัวเราะได้ฉันไปออกกำลังกายฉันเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ตอนนี้กลับมานะพยายามทำอาหารกินเองที่เป็นอาหารง่ายๆที่เรากินได้นะคะคือปรุงสุกใหม่ๆทำเองกินเองเพราะว่าเคยอากาศมันร้อนนะคะอากาศมันร้อนเนี่ยเราปรุงอาหารทานเองจะผัดผักจะเจียวไข่จะทอดปลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เล็กๆน้อยๆน่ะขอให้ร่างกายเราได้ทาน อากาศร้อนเนี่ย นะคะก็ระวังในเรื่องของ การขับ ระวังในเรื่องของระบบการย่อยอาหารด้วยเราก็ต้องดูแลตัวเองในทุกๆเรื่องให้มันดูดีที่สุดนะ อาจจะมีแบบ ใครที่ มีดื่มน้ำขิงนะน้ำขิงนี่ดีเวลาที่ คนมีบุญเขาอยู่ ในเวลาพักฟื้นเนี่ยเวลาเขามาผ่าตัดลำไส้หรือว่าเวลาเขามีอาการท้องอืดเกี่ยวกับระบบลำไส้อะไรของเขาเนี่ยเวลาครูบอกให้เขาจิบน้ำขิงนะ จิบน้ำขิงบ่อยๆจิบน้ำขิงอุ่นๆนะ เขาจะรู้สึกว่ามันโล่งมันสบายเลือดลมมันไหลเวียนดีนะคะ เนี่ยก็น้ำขิงเนี่ยก็กินได้ค่ะดื่มได้เช้าเย็นก็ดื่มไปเลยเช้าเที่ยงเย็นก็แล้วแต่มันเป็นสมุนไพรของเราเนี่ยที่มันทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมันเลือดลมมันไหลเวียนได้ดีมัน ร่างกายมันสู้ซ่านะความรู้สึกนะครูรู้สึกว่าดื่มน้ำขิงแล้วมันมีแรงแล้วมันรู้สึกมันดีอะนะคะแล้วก็ เวลาเราโฟกัสเนี่ยโฟกัสถึงความสุขความสำเร็จ คิดถึงเรื่องที่มันมีความสุขพูดถึงเรื่องที่มีความสุขนะคะ แล้วความสุขความสำเร็จความโชคดีจะเข้ามาหาเราเหมือนที่ครูบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะส่งอะไรมาให้ฉันก็แล้วแต่ฉันแปลเป็นเงินฉันแปลเป็นทองแล้วเราก็ลบทิ้งอันไหนไม่ดีเราก็ลบทิ้งอันไหนเราไม่ชอบเราก็ลบทิ้งนะเราไม่โฟกัสแต่เราก็เอาคำแนะนำดีๆมาไว้ใช้นะคะแล้วเราก็ โฟกัสเป้าหมายของเราต่อไปอารมณ์ดียิ้มได้เฮ้ยมีความสุขว่ะคุยกันเรื่องบุญจะคุยกันเรื่องบุญเนี่ยคุยกันเรื่องบุญพ่อจ๋าเนี่ยจะทำ อยู่ที่บ้านนะอยู่ที่บ้านพ่อจ๋าเราจะทำแล้วเรียกกันนะคะเรียกผู้จัดการส่วนตัวของครูนี่แหละนะคะพ่อจ๋าเราจะทำบทสวดมนต์แจกลูกศิษย์นะพ่อจ๋าเดี๋ยววันนี้จะไปส่งเอกสารบทสวดมนต์ลูกศิษย์นะ คะพ่อจ๋าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปขึ้นเงินล้านกันเดี๋ยวเราจะเนี่ยวันนี้เราเดินทางไปซื้อของเราจะไปรับเงินล้านกันด้วยนะเราจะได้เงินล้านกันตลอดทางนี่คือเนี่ยค่ะจะพูดแบบนี้ตลอดเลย หนูจ๋าเนี่ยถ้าเจอห้องลูกสาวหนูจ๋าห้องหนูมีแต่เงินมีแต่ทองเลยนะลูกนะห้องของเขาจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ก็โฟกัสว่าห้องของหนูมีแต่เงินแต่ทองเลยนะลูกห้องของหนูสะอาดมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดห้องเขาเอง <laughs> ชมเขาไว้ชมเขาไว้เขาจะรู้สึกมันเหมือนจิตใต้สำนึกเขารับไปว่าห้องของเขาสะอาดลูกสาวเขาจะทำความสะอาดห้องของเขาเองค่ะ <laughs> นะคะหรือบางครั้งเราอาจจะช่วยเขาแล้วเราก็โฟกัสว่าห้องลูกสาวนี้สะอาดมากลูกสาวเก็บของเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยที่เราก็จะไม่บ่นไม่อะไรละไม่บ่นไม่อะไรกับลูกแล้วนะคะ เขาก็จะทำของเขาจะเริ่มดีดีขึ้นดีขึ้นเราจะใช้พลังงานที่เป็นพลังงานบวก สร้างแรงบันดาลใจให้กันเริ่มสร้างในครอบครัวเริ่มสร้างกับตัวเองแล้วก็ส่งพลังงานดีๆไปให้พ่อกับแม่ให้กับน้องๆนะคะให้ดูแลตัวเองให้มีร่างกายแข็งแรงให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะคะที่ดีอุดมสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเป็นแบบดีจากภายในแล้ว ทุกอย่างภายนอกจะดีตามมานะคะเหมือนเป็นทรัพย์สร้างทรัพย์สร้างบุญภายในใจของเราสร้างสิ่งดีๆภายในใจของเราพอมันปรากฏออกมาเนี่ย รูปลักษณ์ภายนอกของเราจะเจอแต่สิ่งดีๆเลยสถานการณ์ทุกอย่างเราสามารถแปลเป็นสถานการณ์ที่ดีได้เหมือนเหตุการณ์ที่ครูเคยบอกว่า ครูเคยลื่นล้มนะคะครูเคยลื่นล้มแล้วครูต้องพักฟื้นอยู่ที่บ้านครูก็บอกว่า สบายสบายชีวิตคุณนายนอนรับเงินล้านนะคะนอนรับเงินล้านอยู่บ้านสบายสบายเงินล้านเข้าบัญชีรัวรัวรวยรวยนะคะ ช่วงนั้นก็ไลฟ์สดอยู่บ้านพักฟื้นอยู่บ้านทำงานบ้านไป ก็ถูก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 มาเรื่อยๆมีเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไงคะเพราะว่าเราโฟกัสไงคะว่าเราเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนเหตุการณ์อะไรบางอย่างในโลกปัจจุบันเนี้ยในยุคใหม่แบบเนี้ย ให้มันเป็นโอกาสทองโอกาสเงินล้านไงคะนะคะต้องเปลี่ยนแบบนี้นะคะเปลี่ยนแบบนี้ ให้รู้สึกว่ามันดีที่สุดให้มันดีให้มันเวอร์ให้มันมีความสุขให้มันหัวเราะดังๆเสียงดังๆเลยว่าฉันโชคดีฉันโชคดีฉันโชคดีนะคะฉันโชคดีนะคะโฟกัสเข้าไปค่ะว่าฉันเป็นคนโชคดีในทุกๆวันค่ะนะคะฉันเป็นคนรวยฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่จิตใต้สำนึกของฉันเก่งยอดเยี่ยมพลังจิตของฉันมีพลังฉันมีพลังจิตมหัศจรรย์ฉันโฟกัสสิ่งไหนฉันได้สิ่งนั้นฉันคิดถึงสิ่งไหนฉันได้สิ่งนั้นถ้าเราบอกว่าคิดถึงสิ่งไหนได้สิ่งนั้นสิ่งนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีพอคุณไปคิดถึงเรื่องพลังงานลบ สิ่งนั้นมันจะมาหาคุณไหมเพราะคุณโปรแกรมจิตว่าคิดถึงสิ่งไหนได้สิ่งนั้นโฟกัสสิ่งไหนสิ่งนั้นจะบังเกิดต่อหน้าคุณ ใช่ไหมคะ ครับเจ้านาย ฉันจะทำตามสิ่งที่เจ้านายปรารถนาเห็นไหมจิตใต้สำนึกเขาก็ยังรู้เลยว่าเขาจะทำตามในสิ่งที่เราปรารถนา ดังนั้นเราปรารถนาอะไรล่ะคะ เราก็ต้องบอกจิตใต้สำนึกของเราทุกวันทุกวันนะว่าเราปรารถนาอะไร นะคะ ขอให้โชคดีนะคะขอให้โชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีรวยเร็วรวยรัดรวยอัศจรรย์รวยทันใจเป็นเศรษฐี900,000 ล้าน900,000สุขรวยความสุขรวยปาฏิหาริย์ทุกๆท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย